สบายดีพี่น้อง Vat channel พี่น้อง ได้บ่น้อสาวเสื้อเหลืองนี่เนาะ
ได้ปลาจักโต
บ่ได้จักโตโอ้ยงมเอาโลด เสื้อแดงนี่บ่ตึกบ่เสื้อแดงนี่บ่ยืนโซ่อยู่เทิงพี่เนาะ เออย่อมาแล้วน่ะ โอ้ยบ่ถึกซ้ำพี่น้องเอ้ย กระดุงพื้นที่พี่น้องเอ้ย ลองผู้นี้มองหนู โอ้ มื้อนี้บ่หมานมื้อนี้เนาะ มีตัวหมานำพี่น้องเอ้ยสุนัขพี่น้อง ย่อนะแม่ยายแม่นทึกแล้วบ่ตัวใหญ่บ่ บ่ทึกบ่ อันเด้ มีแต่ปลาซิว โอ้ยายนี่มันหยังกระดุงคือน้อยคือหมานแท้เนาะ
มานละ
อ๋อกระดุงน้อยหมานเว้ยยายนี่เว้ย ตายตายตาย ได้หลายละยายเอ้ย
ได้หลายละ
เอาทั้งแหน่เขาพร้อมมายายบ่
เออ
โอ้ เอาทั้งแหน่พร้อมปลาน้อยเนาะ โอน ยายเราหมานพี่น้องเอ้ย โอ้
นี่ลุงที่มันก็ได้อะลูกเออ
ยายเราหมานไว้มัน ไปดูทางโน้นกันพี่น้อง โอ้ยตายตาย ได้ปลาคอใหญ่บ่ ฮะ โอ้เพิ่นได้ปลาซิวหลายพี่น้องเอ้ย ຂໍໄປຝັ່ງນັ້ນເດີ ໄຕ່ຂົວຂ້າມນ້ຳກ່ອນພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໂອ້ຍ ເຂົ້າໄປນະ. ອ້າວ ຍໍ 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 ປາຄໍໃຫຍ່ມາລະ. ໂອ້ຍ ມີແຕ່ປາຊິວພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຍາຍນີ້ເດ້ ໝານບໍ່?
ບໍ່ໝານໄດ໋.
ໂອ້ຍ ຄົນບັກໃຫຍ່ໜຶ່ງ ກະດຸງນ້ອຍ
ໆ ມັນໜັກ.
ເອີ ຂໍທາງແດ່ຍາຍ.
ໄປແມ່ບັດນີ້.
ເອົ້າ ພໍ່ເຖົ້າບໍ່ໄດ້ລົງຕຶກບໍ່ພໍ່ເຖົ້າ? ຮະ? ໂອ້ ຄົນຕຶກແຫນ້ອຍເນາະ ທາງນີ້ເນາະ. ຍໍແລ້ວແມ່ຜູ້ສາວ ແມ່ນເຂົ້າແລ້ວບໍ່ ປາຄໍໃຫຍ່ນະ?
ໄດ້ຫຼາຍແລ້ວບໍ່ເວີຍ.
ປາໂທ້ ມີແຕ່ປາຄາບຂອງພີ່ນ້ອງເອີຍ ມີແຕ່ປາຄາບຂອງເຮີ້ຍ. ຢູ່ໃສ? ນີ້ບໍ່? ໃສລະ ປາຄໍໃຫຍ່ນະ? ໃສ? ປາ ໂຕໃຫຍ່ເລີຍພີ່ນ້ອງ ປາຊ່ອນພີ່ນ້ອງ. ໂອ້ໂຫ ໂຕໃຫຍ່ເລີຍ ປາຊ່ອນ ປາຊ່ອນພີ່ນ້ອງ. ໂອ້ ແຖວນີ້ນະ ສະດຸ້ງຫຼາຍພີ່ນ້ອງເອີຍ ສະດຸ້ງຫຼາຍ. ໄດ້ບໍ່ຍາຍ? ໄດ້ບໍ່ນ້ອງ? ໄດ້ບໍ່ເທີ? ໂອ້ໂຫ ໂອ້ ເກັ່ງ ເກັ່ງ ເກັ່ງເອື້ອຍ ງ່ອຍໄມ້ຕຶກເລີຍ. ສາວເສື້ອກ້ານຂາວນີ້ໄດ້ບໍ່ນໍ ຍໍເບິ່ງໂນ.
ເຮີ້ຍ ຫາຍ ລົງມາແມ່.
ກູຍັງບໍ່ທັນວ່າງ.
ລົງທີ່ຂີ້ຕົມເດີ.
ໃຫ້ກູເດີແຫ ອ້າຍ ມຶງນ້ອຍຮອດພີ້ເລີຍ. ເອີ ແລ້ວກູຂວາງນຳ ກູວາງກ່ອນ.
ได้บ่เนาะทางนี้หม้อ ทั้งวิงทั้งกระดุงเนาะ แสดงว่าบ่ให้มันรอดจักโตเลยนี่เนาะ โอ้ สาวนี่นะ คนบักใหญ่หนึ่งกระดุงน้อยๆ พี่น้องเอ้ย
เดี๋ยว เอาใหญ่หลายก็ได้นะ
มื้อนี้ละ หูคนบิดิโกบนี่อะ
เอา เอา ย่อ ย่อ
ย่อขึ้นมานี่ก็เอาไปทางนั้นละ
บ่แม่น 7 ศอกพุ่นบ่ ถืกปลาค่อใหญ่เราไปทางนั้นบ่
ปลาน้อยนี่ละเอามาทางนี้มันรอด
เออ
มันเอาบ่ได้มัน
เบิ่งพระราชคอนเด้อทางนั้นน่ะเด้อ ย่อกระดุงเด้อ พระราชคอนกะฮับเอาเด้อ
พระราชคอนละมันลงในอัน
โอ้ บ่หมานเลยเนาะ เจ้าเนาะ คนบักใหญ่เนี่ยเอากระดุงน้อยๆ สำหรับคลิปนี้เอาส่ำนี้ก่อนพี่น้อง ขอบคุณมากๆ ครับผม